พวกมันเคลื่อนไหวเมื่อนายไม่ได้มองมัน เขาพูดถึงกระดูกใช่ไหม มา เรามาแก้แค้นละ ไม่กลัวแล้ว เจอมาเยอะแล้ว ดูเดือดเลือดพล่าน ร้อนสุดๆเลย มา เออ ไม่กลัวแล้ว แค่นี้เอง เดาไว้แล้วมันต้องฟู่ อุ้ย ท่อระเบิด ท่อแตกถูกที่ถูกเวลา โคตรเชง ฟู ฟูดิ โอ้ อะไรวะ ที่มีเยอะแยะ หนังสือบ้าบอแล้ว มาก็พวกไฟฉายสักอันเนี่ย เอามาแต่เทียน เอามาอยู่เล่มเดียว จุดนี้ อื้อหือ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย คือจุดให้มันสว่างก็ดี อันนี้สว่างเท่าตาเห็นน่ะ จุดไม่จุดไม่ต่างกัน They hear every footstep you make เขาได้ยินทุกก้าวเดินที่นายทำ โอเค เดินมาทางเดิมไหมอ๋อไม่ใช่ โอเค เสี่ยวเดินมาทางเดิมสุดแล้ว แบบเราเดินวกไปวนมาเงี้ย แล้วก็ไม่จบสักที คลิปก็เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย ชึบมา เปิด ชึบ โอเค ทอง อ๋อ คือเราลงมาหาสมบัติใช่ไหม เรามาล่าสมบัติ แล้วก็ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าแบบเราเสี่ยงตายเพื่อให้ได้ทองเป็นก้อนขนาดเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ อะไร อะไรวะ อยู่ๆก็ตาบอดเฉยเลย ซะงั้น รักมันทำให้คุณตาบอด เอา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 อะอะไรวะ เอ้ย เอาเว้ย ตานี้เราต้องชนะเว้ย ผมบอกเลยว่าตานี้เราต้องชนะ เราเปิดมามันมี artifact ให้เราในห้องเราแค่หาทางออกอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห โคตรเฮง ดวงโคตรดี ทางออกทางเดียว เราแค่เอาชีวิตให้รอด แม่งเอ้ย คนมันจะซวยอะนะ ทำบุญบ้างก็ดีนะชีวิตฮะ ฮะ เดินอยู่สองห้องเจอมันดักแล้วมันหมายความว่ายังไงวะฮะ ดวงเนี่ยฮะ ดวงเนี่ย ทำบุญทำทาน เออ ชีวิต แค่โดนทำมึงอีกด้วย โอ้โห ไป ฆ่ากันให้ตาย เลวร้ายที่สุด หนีไป หนีไป หนีไปให้ไกล ไม่ใช่บอกเขานะ บอกตัวเองหนีไปให้ไกล จะเป็นบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็สวยวิ่งมาทางตัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดยอดเลย สุดยอด ความซวยนี่แบบ ซวยจริงๆอะถั่วต้มละคาบเลยอะ อะถั่วต้มละคาบอย่างเงี้ย บ้าบอโคระคัง ข้างฝา ชอช้างใจกล้า งองูใช้ดี อุ้ย ทำไมมุกไม่ตลกขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ตลกก็แบบยืนนิ่งๆก็ได้วาย <laughs> ตอนเราเดินมาทางนี้รอบแรกมันไม่ฟู่ไม่ใช่เหรอทำไมขากลับมันถึงฟู่ล่ะ เนี่ย คือไงมันก็ต้องเดินกลับมาทางเดิมเว้ย จุดไฟเลย ผีกลัวไฟผมรู้ ไอ้เหี้ยไม่กลัว เกมผีแล้วบ่นผี ไม่กลัวอีกต่อไป ไม่ตกใจแล้ว พอ that's enough for me you know โอเค I'm good I'm สบาย บีบคอตามด้วยบ่าและไหล่ เมียยกนิ้วให้ very good อะไรเนี่ย พูดเลยเนี่ย พูดไปเรื่อยเลย ห้องนี้มันเหมาะสำหรับการวิ่งมาก พูดทำไม ฮะ พูดทำเพื่อ โอ้ มึงนี่เอง โอ้ย ผมต้องไปทางนั้นอะคือเราต้องตรงขึ้นไปเว้ย แล้วก็จะตูดไถ่ทางนี้ ไอ้กระดูก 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 กระดูก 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 ว้าย โอ้ยมันดักตรงเนี้ยท่านผู้ชมมันทุเรศเกิน ท่านผู้ชมเห็นปะ เกมมันไม่แฟร์กับผมเว้ย เกมมันแกล้งผมจริงๆ ผมอยากไปข้างบน ผมอยากไปตรงนั้นอ่ะ มันต้องมีผีอยู่อย่างแน่นอน ใช่ มันต้องมีอ้าดักอยู่ตรงหน้าประตูแล้วก็จะโดนมันฆ่าโดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมายังไง โคตรงงเลย ตรงนี้ผมระแวงท่อมากเลย <laughs> คือไม่รู้มันจะฟู่ใส่หน้าเราเมื่อไหร่ และใช่ มันจะต้องมี item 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 เทมเทมเทม item เทม อุ๊ย อ๋อ โอเค อยู่ดีๆพื้นก็เสียงดังขึ้นมา ตกอกตกใจ ว้าย ปิดประตูให้กูด้วยขอบคุณ คือเมื่อกี้ในหัวผมคิดอยู่แบบมันมันทำไมประตูมันเปิดช้าๆว่ามันต้องมีอะไรพุ่งใส่หน้าพอคิดได้ครึ่งหนึ่งปุ๊บมันแห่เลย ไอ้กระดูกไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของแคลเซียม เออไป เริ่มเงียบแล้ว <laughs> เริ่มคิดไม่ออกเลยจะพูดอะไรว้ายอยู่แม่มึง ทางเดิมเลยนี่หว่า อ่ะลงก็ลง ไปทางนู้นก็ได้ ข้างบนมีแคลเซียมอยู่ แล้วไม่ได้ผมไม่เป็นปัญหากับเรื่องกระดูก <laughs> ได้ยินเสียงเท้าหลอนหมดแล้ว ประตูเหรอ ใครมันเปิดปิดประตูเล่นนะ โอเคไม่น่ามีอะไรละเราก็ตรงมาทางนี้ พูดดิ ไม่ไม่ไม่อย่าวิ่งอย่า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 หยุดหยุดเลย stop stop ปุโอเค นะ เชื่อฟัง อะดิ อะดิโอเคไม่มีอะไร โอเค มา ไม่มีอะไร เฮ้ย โน้ตโน้ตโน้ต There's something behind the door ใช่ มันมีบางอย่างอยู่หลังกำแพง เมื่อกี้เพิ่งโดนมา ประตูด้วยไม่ใช่กำแพงด้วย เอ้ย ท่านผู้ชมเห็นเห็นห้องตัวนี้ปะผมว่ามันมีประเด็นเว้ย ผมว่าห้องตัวนั้นต้องมีประเด็น ใช่ จริง ห้องตัวนั้นยังไงก็ต้องมีประเด็น เพราะว่ามันรูปทรงมันแปลกๆ มันจะต้องเป็นที่ที่ artifact ถูกซ่อนไว้ เจ้าสมุดเล่มนั้น ว่าแต่สมุดเล่มนั้นคือสมุดอะไรอะ <laughs> ไม่เข้าแล้วได้ไหมอะ แล้วก็ดันมีประตูอยู่บานเดียว ขออภัย ขอโทษครับ Excuse me โอเค ไม่มีอะไร มัน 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 มันกลัวเราขโมยของมัน มันเลยไม่มีอะไร มันเลยเขย่าประตูให้เรากลัว ถามว่าเรากลัวไหม สุดขั้วหัวใจ <laughs> จริง โอเค ทางตรงยาว เราไม่น่าจะโดนดักตี เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เอามีคนหยุดโดนทำร้ายข้างล่างเหรอ เอาตายแล้ว มันหมายถึงเราหรือเขา ก่อนเขาก็น่าจะเป็นเราปะข้าง ข้างใดข้างหนึ่ง กับประตู อุ้ยแม่ม เย็นเลย เหมือนไอเนี่ย เอ่อ ที่มันจะเป็นซุ้มฉีดแอลกอฮอล์ตอนโควิดอ่ะ เฮ้ย เจอทางออกแล้ว ออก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  ออกไม่ได้ You cannot leave without artifact ค่อยไปตีบอสเอาก็ได้โอเคเราจะจำไว้ว่าไอไอทางออกอยู่ตรงนี้ โอเค ไป let's go รู้ ดูแล้ว เราเจอทางออกแล้วท่านผู้ชม ทางไหนอะทางไหนอะมันมาทางไหนอะไม่รู้ทางไหนอะน่าจะข้างหลังเรา ผมว่ามันน่าจะมาจากข้างหลังเราโอเคแต่เราเจอทางออกแล้ว ตอนนี้เราสำเร็จไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ถ้าเกิดเราหนีเจ้านี้ เจ้านี้ได้แล้วก็จะสำเร็จไปอีกนิดนึง ใช่ <laughs> ถ้าถ้าเราไม่โดนเจ้านี้ฆ่าตายก่อน มาเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ เออ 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 เออเออไปแล้วไปแล้วมัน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 ไปแล้วโอเค โอเค โอเค มันไปแล้ว ทอง <laughs> เจ้าของทองใช่ไหม เป็นเจ้าของทองหรือเจ้าของร่างนี้ เพราะว่ามันมันวิ่งไล่เรามาถูกปะมันก็จะมันคาดกับเราตรงนี้แปลว่ามันจะต้องเดินไปทางอื่นข้างบนแถวนั้น และถ้าเกิดเราเดินสวนไปจะเป็นทางที่ปลอดภัย ผมมั่นใจมากเลย นี่คือวิธีการอ่านเกมของผม <laughs> กดกระดาษโคตรบ่อยเลยโว้ย เปิดต้อนรับกันงี้เหรอ อบอุ่นดีนะ พวกเรารู้ว่านายนอนอยู่ที่ไหน แล้วแล้วแล้วรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ไรตัวไม่นอน คืนนี้ยันเช้า แล้วประตูนี้มันเปิดได้ไงวะ ไม่น่ามีอะไร เราอ้อมขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน ผมกลัวลืมว่าอ่าไอ้นี่มันอยู่ไหน เจ้าเอ่อทางออกของเรา โอ้ยเห็นหัวมึงตั้งแต่หลังประตู โคตรเซ็งอะแบบเวลาแบบเราหนีไอ้ตัวแอะแล้วแบบเราต้องมาเจอไอ้กระดูกอะแล้วเราก็ต้องเดินหันหลังเป็นระยะระยะแล้วมันทำให้ speed เราตกอะ แล้วเราก็โดนฆ่า หรือไม่บางทีมัน spawn ดักอุ้ยอ๋อตรงนี้มีกล่องวะมัน spawn ดักอยู่ตรงหัวมุมอะ มีกล่องไว้ทำไมถ้าเกิดจะไม่ใส่อะไรไว้เลย ปิดประตูแล้ว เริ่ม อ่าโอเค เราเข้ามาสู่โซนอันตรายแล้ว เพราะผีมันน่าจะวิ่งมาแถวนี้ไอตัวที่มันแห่เราได้อะ ไอตัวที่มันแอะแล้วก็ปาดคอแล้วตาย ไขประตูระยะสามเมตร เราจะไปห้องนู้นกัน ห้องที่มันอยู่สุดปลายทาง มันไม่มีโอ้ย มันไม่มีทางที่มันจะ ผีมันจะไปหลบอยู่ตรงนั้น มันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นห้องปลอดภัยของเรา แต่เพียงผู้เดียว artifact ชัวร์ artifact ชัวร์ artifact ชัวร์ artifact ความว่างเปล่า artifact of emptiness ชีวิต เออสับสน <laughs> สับสน เริ่มสับสนในชีวิต ไปไหนดี ฮะ ไปไหนเราก็ไม่ เราก็ไม่รอด เราจะรอด เราจะรอด เราต้องรอด ใช่ เราจะไม่พูดว่าเราไม่รอด เพราะเราจะรอด ทางตัน เราจะรอด ในรอบนี้เราจะรอด เปิดแผนที่ดูเป็นระยะ กลัวหลง เอ่อ เปิดไว้ก่อนก็ได้เผื่อไว้หนี ไม่เปิดละ Hello เอโย เอโย ไอโย ไม่เงียบอ่ะ มีเทียน จุดเลย เอ่อ เฮ้ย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 ผมว่าผมว่ามี ผมว่ามีจริง ผมมีทอง หวังว่าข้างในจะเป็นช็อกโกแลตนะ วันที่ห้าฉันเจอศพวันนี้ เอ่อหรือนี่มันคือจุดจบ อย่าให้เธอเห็น อย่าให้เธอเห็นคุณ อย่าให้เธอเจอคุณว่ะ เราเปิด จะเปิดเอาทางหนีทีไล่ มันจะเปิดประตูนรกยังไงก็ไม่รู้ จิบจิบ วันที่เจ็ดเอ่อฉันเจอโน้ตของวันนี้ มันเขียนด้วยเลือด บอกว่าพระเจ้าช่วยฉันด้วย เอ่อ ดุจังวะ ทำไม ห้องใต้ดินนี่มันใกล้กับนรกขนาดนั้นเลยเหรอ ดุเหลือเกิน วิ่งซะ นายต้องออกไปจากที่นี่ โอเค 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 วิ่งแน่ แต่ รู้แล้วว่าจะวิ่งไปไหน แต่มันยังมีของที่จะต้องใช้ ไม่ดีจ้ะ นายไม่ทำอะไรเรา อุ้ย โอเค ดีมาก เนี่ย รู้จักว่าฮาคิราชันอะ <laughs> เพียงแค่จ้องตา เพียงกระซิบบอก ร้องเพลงเก่งนะช่วงเนี้ย <laughs> ตั้งแต่ Stardew Valley ร้องเพลงเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เปิด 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 เชฟ โอเค เอ่อ มันต้องมีแล้ววะ มันต้อง อื้อหือ นี่จะหายันห้องสุดท้ายจริงๆวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละ มันจะให้หายันห้องสุดท้ายเลยเหรอ บ้าบอเปล่า ไม่จริงอ่ะ คือผมเล่นเกม ผมเล่นเกมนี้ผมกลืนน้ำลายบ่อยมาก <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร no reason การกลืนน้ำลาย no reason เหยียบแม่ง อุ้ย มันเคี้ยว เราเปิดแผนที่เป็นระยะระยะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะโดนไล่เมื่อไหร่ โอเค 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 <coughs> เว้ย อุตส่าห์คิดว่าไม่มีแล้วเชียว สวัสดีจ้ะ เฮ้ยโย ไม่มีอะไร มีไอ้กระดูก ทำไม ทำไม <laughs> ทำไมต้องมีเอฟเฟกต์แบบนั้น โอเค ผมว่านะ เราจะปล่อยให้เขามีความสุข ในห้องนี้อย่างเพียงลำพัง ใช่ เราจะปล่อยให้เขามีความสุข ในห้องของเขาเอง บ๊ายบาย ไปห้องต่อไปกันดีกว่า อ่ะ เทียนจุดด้วยอ่ะ ร้องเพลงเก่งนะ เดี๋ยวชีวิตจะหาไม่ เหมือนเทียนที่มึงถืออะ ชิบ เฮ้ย เจอ artifact แล้ว โอเค เรามาทบทวนทางกันหน่อยดีกว่า คือถ้าเกิดเราแค่ตรงไป แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเจอซอยที่สามปุ๊บ เราสามารถกลับบ้านแล้วเราก็จะจบเกมนี้ได้เลย แล้วเราก็จะจบเกม เราก็จะ ขอขออยู่ในนี้แป๊บนึง ขออยู่ในนี้แป๊บนึง ขอทำใจก่อน ขอก่อน ไปเว้ย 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 ลุยเว้ย ลุยเว้ย ตรงเว้ย ตรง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  ซอยที่สาม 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 หนึ่ง สอง ไม่ใช่ ซอยที่สาม ห้องไหน ขึ้น ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ทางนี้ ทางนี้กลับบ้าน กลับบ้าน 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 วู้ เย้ คืนที่หนึ่งรอดและจะไม่มีคืนต่อไป คุณตื่นขึ้นใน สิบห้า นาที แปดสิบสาม วิ พบทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้พบเทียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาโน้ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ artifact หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์